โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่มาเล่นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Boomz สอง นะคะ ก็เป็นเกมที่ไอเล่นมา อ่า เป็นเกมออนไลน์ที่ไอค่อนข้างที่จะเล่นมานานแล้วนะคะ เป็นเกม เอ่อ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นเกมออนไลน์เกมแรกเลยนะคะ ที่ไอเล่นนะคะ แต่ว่า เออไอก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่ อ่า ตอน มันจะมีใครไอ้นี่ไหม อ้า ขโมยแม่ง อ่ะ <laughs> มันก็เป็นเกมที่ไอเล่นตั้งแต่เอ่อตอนป ห้า นะคะ จนน่าจะประมาณม สอง ม สาม นะ แล้วก็เลิกเล่นไปเป็นปีเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้นึกอะไรนะคะ เกิดอยากกลับมาเล่นก็เลยมาเล่น ไอ ดี ใหม่เลยนะคะ ก็ปลูกผักแป๊บนึงนะคะ ก็เล่นตั้งแต่ป ห้า จำไม่ได้ว่ามัน Boomz เวอร์ชันอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ก็เป็น Boomz สอง แล้วนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในเกมนี้มากพอนะคะ แต่ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็พอพอรู้แนวทางบ้างนะ นี่นะคะ ก็กลับเข้ามาปุ๊บฉลอง Boomz อะไร ไม่รู้ อันนี้ก็เอามาเล่นให้ดูเฉยๆนะคะ คือไม่ได้ cast เกมมานานแล้วอะนะ โอเค โอเค ไม่ยังเหมือนเดิมก็คือไม่ได้ cast เกมมานานแล้วนะคะ เพราะว่ามีเรื่องงงเรื่องงานอย่างนู้นอย่างนี้อีกนะคะ ก็เลยไม่ได้มา cast เลย ทางนี้ก็มา cast ให้ดูนะคะ เพิ่งสร้าง ไอ ดี ได้ สองสาม วันนะคะ ก็ไม่ถ้ามีเสียงเฟซไม่ต้องสงสัยนะคะ เฟซไอเอง อ่า มันเป็นสไตล์ซะแล้วนะคะ ที่จะแบบเออ ไม่ไอ้นี่นะต้องเปิดเพลงว่ะ ไม่งั้นไม่ได้ลมณ์นอคือเวลาไอเล่นไอก็จะเปิด YouTube หรือเปิดเพลงไปด้วยนะคะ จะเปิดแค่ตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัว เอส อี นะ โอเค อ่า สำรวจตัวไอก่อนละกันนะคะไอ อ่า ไม่ ไม่ได้ชื่อหญิงไอนะคะ ไอคงไม่ได้เป็นคุณหญิงคุณนายอะไรขนาดนั้นนะคะ มัน มันอ่านว่าอิงอ้ายนะคะ ชื่ออิงอ้ายนะคะ เป็นชื่อ อ่า ภาษาจีนนะคะ ของไอเองนะ อิงอ้ายนะคะ เออ <laughs> ก็เอามาทำ อ่ะ เอามาตั้งเป็นอันนี้นะคะ ก็ แต่ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษจริงๆก็หญิงไอนะคะ แล้วแต่พวกมึงจะเรียกละกันนะคะ เพิ่งสร้าง เอ่อ <clears throat> เพิ่งสร้างได้สองวันที่แล้ว อืม บอกแล้วใช่ป่ะ แล้วก็เนี่ยได้ได้เท่านี้นะคะ ยังไม่ได้ผนึก ยังไม่ได้ผนึก ยังไม่ได้ฮิวไม่ได้อะไรทั้งนั้นอะแต่ว่าตอนนี้อาวุธบวกเจ็ดแล้วนะคะ เพราะเราได้สปอนเซอร์ดีนะคะ อ่า ให้บริจาคหินตีบวกนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นตีบวก อ่า แล้วแต่ดวงเหมือนแต่ก่อนแล้วใช่ไหมล่ะ ของ Boomz สองอ่ะ มันก็เลยแบบได้หินมาประมาณร้อยกว่าก้อน ไอ้ก็เลยเอามาตีบวกจากเลเวลห้ามาเลเวลเจ็ดนะคะ โอ้โห แล้วก็ชุดบวกห้านะคะ หมวกอย่างกากเลยนะคะ บวกสามนะคะ ก็คือเนื่องจากไอเคยเล่นมาก่อนแล้วอะนะ ไอก็เลย เอ่อ พอ เอ่อ พอรู้แนวทางบ้าง แต่ว่าก็บางทีก็อาจจะเร็วไปจนไออาจจะไม่ได้ตั้งตัวก็ได้ อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะคะ เออ กูจะตีอะไรก่อนดีเนี่ย เอ้ย นี่ไงบอกสีแล้ว น่า พลังป้องกันที่อ่า แต่ค่อนข้างที่จะแหลกหน่อยนะ ไอว่าไอปิดดีกว่า ขอดีก่อนนะคะ เปิดมาคุณก็จะเจอกับโซน่านะคะ โอ้โห สวยจุงเลยนะคะ แล้วเปิดขึ้นไปใหม่คุณก็จะนั่นแหละกลับมาที่หน้าบนจ้าเหมือนเดิมนะคะ โอเค ก็เราไปทำ quest กันดีกว่านะคะเราจะสู้เพิ่มเป็นสามพันสามคือไอตั้งแต่ไอมาเล่นเนี่ยไอไม่ได้ดูอะไร ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูต่อสู้ ไม่แบบแบบแบบ <laughs> ไม่ได้ดูต่อสู้เลยนะคะ ไอก็มาเล่นอย่างเดียวเลย นั่งอยู่ไหนก็ได้ โอเค โอเค เราจะให้มันนั่งอยู่ไหนก็ได้นะคะ อ่ะ เราไปดู quest กันนะคะ อันนี้ภารกิจหลัก สองไฟติดเลย อันนี้วอลเท่าที่จำได้อันนี้วอล พอรวมเจ็ดสนาม ขนาดทดสอบกูคงผ่านไม่ได้หรอกค่ะ กูยังไม่มีอาจารย์เลย เอ้ยมีแล้วนี่หว่า ได้หมดพบรัก อัปเกรด อ๋อ เพิ่มสิ่งแล้วอันนั้นนี่หว่า เดี๋ยวอีกแป๊บนึง เดี๋ยวก็ได้บวกแปดแล้ว ภารกิจประจำวัน วอล มดจิ๊บ มดชิว กูเอาง่ายๆ มดจิ๊บ มดชิว ไป station นะคะ ไปลงดันกันเถอะ อันนี้มันไม่ใช่แนวทางนะคะ ไม่ใช่แนวทางการเล่นแต่อย่างใดนะคะ มันก็แค่แบบ อัดเล่นๆเฉยๆไอขอขยับ ตัวหน้าจอหน่อยนะคะ จะได้พอดีกับทุกคนนะ เชเลย แล้วเราก็เลือกมดจิ๊บนะคะ เอ้ยเชี่ย ทำไมรู้สึกมันดังขึ้นวะ ช่างมันเถอะ เล่นคนเดียวเลยค่ะ เทพทูนะคะ กระตุกเล็กน้อยขออภัยนะคะ คอมกากนะคะ ขนาดบุ๋มซาถึงมันกระตุกเลยนะคะ ชึบบินก่อนเลยค่ะ แม่งไม่งั้นกูโดนลุมไอ้สัตว์เอ้ย น่ากากากค่ะกากากมดจิ๊บกากากเองค่ะ แม่ไม่ขนาดมืออิงอ้ายหรอกค่ะ น่า ยิงก้นยิงไม่โดนด้วย แต่ที่จริงเกมนี้มาเอ่อที่ไอมาอัดเนี่ยเหมือนไอประจานตัวเองนะเว้ยไม่เหมือนประจานว่ากูกากขนาดไหนนะคะ แล้วก็ที่จริงไม่ใช่ว่าไอไม่มีคลิปนะเว้ยไอก็มีคลิปให้ลงอีกนะแต่ว่า ก็ ไอจะ โทษค่ะ แต่ก็มาแบบมาเล่น Boomz แทนอะคืออะไรอะคืออะไรอะ ว่าไป อืมขอโทษเรากากเองอะ อ่า อ๋อแล้วก็ที่ไอเล่นเซิร์ฟนี้นะคะเป็นเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟหนึ่งนะคะถ้าเป็นแต่ก่อนก็น่าจะเป็น ถ้าเป็นแต่ก่อนก็น่าจะเป็นนกอมตะเออเท่าที่จำได้น่าจะเป็นนกอมตะนะคะ ไอเล่นจนแต่ก่อนนะไอเล่นจนบวกสิบสองทั้งตัวเลยนะเกมนี้ไอก็หมดไป ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเกมออนไลน์เกมแรกที่ไอเล่นเหมือนกันนะก่อนที่จะมาแบบมาเริ่มเล่น Garena เล่นแอร์อะไรเงี้ยแต่ก่อนไอแบบ คือแต่ก่อนไอโหลดเกมไม่เป็นเลยค่ะจริงๆแบบแบบแบบไม่กล้าโหลดเลยค่ะแม้แต่นิดเดียวก็ไม่กล้าโหลดค่ะเพราะว่าไอโหลดไม่เป็นนะคะ แล้วก็ แล้วก็เหมือนแบบ ยังไงดีอะ ยังไงดีอะกูกากมากเลยทำไมกูจะเลื่อนไปทำไมวะเนี่ย ไม่ได้เล่นมานานนะคะขออภัย อ่ะเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะ อะไร น่าเป็นไงคะด่านแรกจิ๊บจิ๊บ อืม เอ้แต่ไอไม่เข้าใจไอผ่านสำเร็จห้าหักค่าแต้มอะไรเนี่ยมันคืออะไรวะเฮ้ยใครที่แบบ เล่น Boomz ณปัจจุบันแล้วก็ผ่านแบบ ผ่านเข้ามาเห็นช่วยตอบที ไอไม่รู้จริงๆนะเว้ย แล้วก็ถ้าไมค์มัน delay ก็ขออภัยนะคะเดี๋ยวคือตอนนี้ไอกำลังพยายามหาต้นตอที่มาอยู่ว่าทำไมไมค์มันถึง delay นะคะ แล้วก็ คือตอนแรก คือตอนนี้ไอคิดว่าอาจจะเป็นแฟบ เป็นแฟดหรือเปล่า เป็นแฟบหรือเปล่า ไอก็เลยไม่ได้ใช้แฟบอัดนะคะ ใช้เป็น ตอนนี้ใช้ ไอใช้ Camtasia แทนนะคะ คือ คือที่ใช้ Camtasia ไม่ถึงจริงด้วย ที่ใช้ Camtasia อัดตอนนี้ ประการแรกก็คือไอไม่รู้ว่าที่ไมค์ delay อ่ะมันเป็นเพราะแฟบหรือว่า คือมันเป็นที่ตัวโปรแกรมหรือเป็นที่แบบแบบแบบ มันเป็นที่ตัวโปรแกรมหรือเป็นตัวที่ไมค์ไอไอยังไม่รู้ไง ไอก็เลยเออขอลองใช้ Camtasia อัดดูนะคะ แล้วก็ อุ้ยเกือบตก อ้ายเกือบเกือบเกือบ แล้วก็เออนั่นแหละนั่นแหละนะ เดี๋ยวลงสักเทสสองเทสก็จะไปแล้วนะคะ คือ คืออาจจะไปเล่นต่อของไออ่ะ <laughs> แต่ว่าจะ จะไอ้นี่นะคะ จะจะกดอัดให้เสร็จนะคะ ก็คือจะกดปิดอัด จะกดตัดเอี้ย ตาย ชนะวิน เอ้แต่บางทีไอก็นึกถึง Boomz เอ่อเวอร์ชันเก่าๆนะเว้ย โดยเฉพาะบ่อออนเซ็นเนี่ย แม่ มันเป็นที่อัพเวลอย่างดีนะคะ <laughs> คือแบบเหมือนแบบเราจะทำอย่างอื่นเนี้ย ก็เอาตัวไปไปแช่ที่ออนเซ็นค้างอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นที่เช็คเรตติ้งที่ดีมาก <laughs> ไอ้พวกที่แบบเติมเติมตัวสวยๆอะไรเงี้ย ไปเช็คเรตติ้งเนี่ยมีคนจีบเยอะแยะเลย <laughs> เป็นอะไร โอเค ต่อไปก็ อ่า level up แล้วค่ะ ได้หินเจบวก มาหนึ่งอัน คุณจ้า อ่ามีให้ที่ก่อนดีกว่านะฮะ ลูชิวใส่แฮก ชนะหกนะคะ วัดระยะ อ๋อ ฝึกซ้อม อืม มิโนทอร์ โอเค แต่ตอนนี้ไอต้องเร่งทำให้เวลยี่สิบนะคะ เพราะมันจะได้อันนี้ นี่ไง อีกห้าเวลเองนะคะ แล้วก็เหลือสัน ไม่มิโทมิโนทอเออะ แต่ไอไม่รู้ว่ายังไง แต่ แต่ก็อยากได้อะนะ คือก็คือแบบพอหลังจากได้ก็มีความรู้สึกอารมณ์ประมาณแบบว่า ไอสิ่งที่กูเติมมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันคืออะไร ที่แบบพยายามใฝ่ฝันพยายามไขว่คว้ามาเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย เอ่อ นี่ไง โอ้ ไอของดีๆไอยังไม่ใช้นะบอกเลย เอ่อไอของดีๆนี่ไอยังไม่ใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวไอจะเอาไว้ใช้สำหรับตอนที่ที่ที่เอ่อ อ่าที่ใช้แล้วอ่ะ มันหมดอายุก่อนนะคะ ตอนนี้ไอก็อยู่กิวเอ่อ เวลเก้านะคะ เขาเอ่อ ตอนที่เป็นอาจารย์ไออะนะคะ เขาชวนมาเองนะคะ เออ เออ พูดติดขัดไปก็ขออภัยนะคะ มันแบบ คืออยากอัดเล่นอะนะ แต่ว่ามันก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี เอ่อ จะบอกอะไรก่อนดีว่า อยากได้ฮิวอะ มีใครบริจาคฮิวให้เขาได้บ้างเปล่า เอาให้บวกห้าดีกว่าเนี่ย น่า โอเค บวกห้าแล้วค่ะ พลังป้องกันขึ้นห้าเก้าแต้ม โอเค งั้นไอไปบวกอาวุธเหมือนเดิม สิบ สิบสาม อันนี้บวกเจ็ดแล้วนะคะ มีใครมีหินบริจาคฉันไหมเนี่ย <laughs> เอ่อ เอ้า ไอเศษ มึงต้องการอะไรจากกูคะ เมื่อกี้มึงไม่ใส่นี่คะ โอเคนะคะ พลังนี่สามพันห้าแล้วนะคะ ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก เอ่อ อันนี้เลือดสิบแปด เอ่อ อันนี้ก็ที่ขุดของสัตว์เลี้ยงครับ ใช้ได้กี่ชั่วโมง มีเวลาให้กี่ชั่วโมงบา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  เอาไอ้เชี่ยกูไม่ได้นี่หรอวะ เดี๋ยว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  เสริมพลังแป๊บ เอา เอาอันนี้ไปเลย ไม่เห็นเป็นเลยเลยเลย ชิป น่าเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็บวก เอาบวกสิบไปเลย อย่าสิ เธออย่าทำเราเฟลสิ นะ เฮ้ยแต่ Boomz นี่ไอพูดจริงนะคะ มันเป็นเกมในความทรงจำไอมากเลยนะ เพราะว่าไอเล่นตั้งแต่ เอ่อห้าเลยนะ แล้วก็เป็นเกมแรก เป็นเกมออนไลน์นะคะ บนเว็บแบบเนี้ยครั้งเกมแรกนะคะ ที่ไอเล่น เพื่อนแนะนำมานะคะ แล้วส่วนอีตัวคนแนะนำแม่งไม่มาเล่นนะคะ ไอไอยังเล่นอยู่ คือมันก็ไปเล่นเกมอื่นอะไรของมันแล้วนะคะ แต่ไอยังเล่นอยู่เลยนี้ ก็ ก็ไม่เข้าใจ เอ่อ นี่บอกแล้ว นี่บอกยัง อ๋อ มันก็นี้มั้ง <coughs> โอเค แพ็คแพ็คบวกแล้ว ของมันแล้วช่างมัน โอเค เดี๋ยวเราจะไป <coughs> เอ่อ ไอเทม ชึบ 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 เสื้อกูหายอีกแล้วค่ะ เอาจริงๆป่ะเขาจัดกระเป๋าแบบนี้ไอไอโคตรงงอะ <laughs> ไอโคตรงงเลยจริงๆ ยังไม่ชินนี่แหละ เดี๋ยวให้อาหาร น้องถั่วก่อนเอ้ยอยู่ตรงนี้อิสลืมตลอดเลย เพราะว่าแต่ก่อนมันจะอยู่ในตรงในตรงกระเป๋านะคะ แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ต่างหากแล้วนะคะ เชฟเวลสิบสามนะคะน้องถั่ว นี่ไอตั้งชื่อมันถั่วพูนะคะ เออถั่วพูถั่วพูสุดมุ้งมิ้ง อ่า ไปฆ่าคนเลยดีกว่า <laughs> ก็อย่างอย่างไรนี่ไงนะ โอเค แต่ที่จริง ตั้งแต่ไอเล่นมาตั้งแต่เรื่องแรกยันตอนนี้เรื่องสิบห้าแล้วตั้งตั้งแต่เมื่อวานละกัน ถ้าเมื่อวานก็เรื่องสิบสี่ตั้งแต่ไอเล่นมาไอก็เห็นว่าเรื่องเท่าไอนะ แต่เหมือนมันเป็นบอทอะน่าจะเป็นบอทนะ แต่อันนี้อันนี้ไม่รู้นะคะ แต่คือแบบ แต่คือมันเหมือนเป็นบอทเลยอะแต่อันนี้ไม่น่าจะเป็นหรอก อันนี้ไม่เป็น อันนี้ไม่เป็น แต่คือตั้งแต่ที่ไอเล่นมาเมื่อคืนมันเหมือนเป็นบอทเลยอะ <laughs> เฮ้ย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 เจ๊เจ๊เจ๊ มึง มึงเทพแล้วมึงอย่าอย่างนี้สิ ใจเย็น ใจเย็นพี่ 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 ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันนะฮะ ค่อยๆคุยกันนะฮะ เออ โอ้ยพี่ ใจเย็นพี่ พี่เวลเยอะแล้วพี่อย่ารังแกน้องสิพี่ อ้าวทำไมกูตีมึงแรงกว่า อ๋อ เกาะเขาเยอะกว่าไอ แต่ว่าถ้าไอโดนพาวไอตายแน่ค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่กูสะสมมาเยเต้ไม่ตายว่ะชัดเต้ เดี๋ยวนะ ไอมั่นใจไว้ว่าต้องโดน นั่นไง เสร็จมึงเสร็จกูละ น่า จำไว้นะเย็นแต่โฟงไปอัพเกาะมาเลย <laughs> วิแล้วไอก็ไม่ได้ดูว่าแม่งตีบอกอะไร น่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไอยังรักษาไว้ก็ยังรักษาไว้อยู่นะคะน่า <laughs> แม่งไม่เคยรู้สึกดีใจขนาดนี้เลย <laughs> เดี๋ยวดิ อยากฆ่าคนอ่ะ เมื่อวานก็ลุยแต่กันอย่างเดียวเลย เล่นตัวใหม่ยังไม่ค่อยมีเพื่อนนะฮะ ก็ ก็ ก็เฉยๆ อันเนี้ยรับได้ยัง โอเครับได้ละ เมื่อวานไอรับไม่ได้นะ แครช เดี๋ยว เดี๋ยวคนนี้คือผู้สนับสนุนนะคะ <laughs> ที่ให้ เอ่อ หินไอมาร้อยกว่านะคะ เจ๊จ๋า มีหินบริจาคเขาอีกไหม ระหว่างรอนะคะ เรามาอ่าน <laughs> ประกาศดูไม่นิยมวิธีตะกะค่ะ ชอบกิน ประมาณว่าคุกเยอะอาจจะ เออ ใช่ พูดถึงคุก ไอ้อะอันเนี้ยน่าจะเป็นบอทอะ ไอ้พวกที่แม่งต่ำๆ ไอ้ว่าแม่งเป็นบอทอะ ไม่รู้ว่า ว่าแบบ นี่ส่วนตัวนะจอม เอาสายสิพี่ อ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้โดนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราต้องมอง ตาย น่า ทำไมรู้สึกเสียใจวะ แต่เดี๋ยวพอเวลยี่สิบขึ้นไป เจอห้าสิบหกสิบแน่เลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เล่นนาน บางทีอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรกันก็ได้ ไม่ใช่พูดถึงคุกกี้นะคะ เออเกมนี้มีตังที่ใช้เติมเรียกเป็นคุกกี้ใช่ไหม ไอ้ก็เพิ่งไปเติมมานะคะ ร้อยหนึ่ง ก็หมื่น หมื่นเท่าไหร่วะ หมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เออ คุกนะคะ ร้อยหนึ่ง ก็ ก็นะคะ คือไออยากได้ของถาวรไง ก็เลยได้มาแค่ตานะคะ นะคะ ตาถาวร อันนี้ บอกเท่าไหร่ลูก มีปีกแล้วด้วยนะลูกนะ บวกสี่ นะ เท่าที่ไอเห็น ห้าสิบ เอ้ย ผิดผิดอัน เอาชิบหายเลยอีกลืม เอาตายอีก <laughs> sorry ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ กี่นาทีแล้ววะเนี่ย ยี่สิบนาทีแล้วเหรอวะ อะไรวะ ทำไมเร็วจัง เออ ขอดู quest อีกนิดนึงนะคะ สงครามและเกียรติยศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกสองตาละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ อีกสองตา อีกสองตา อีกสามดีกว่า นะ เราเดี๋ยวเราไปกันแล้วนะคะ ไปโชว์ความกล้าเฉยๆนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะยังเอ่อเล่น Boomz สองนะคะ แล้วก็มีหินสาธารณะฟรีนะคะเอ้ยมีหินสาธารณะนะคะ ก็สามารถส่งมาให้ไอได้นะคะ ชื่อหญิงไอนะคะ เอ้ยหญิงไอนะคะ
窓を開けて小さくつぶやいた。 How are you? 誰もいない部屋で一人。